ผ่ากล่อง
คัตเตอร์ง่ายกว่า
เดี๋ยววันนี้เราจะปลูกหัวไชเท้านะคะ ตัดขวดพลาสติก แล้วก็บากที่ก้น นี่คือต้นหัวไชเท้าที่เราเพาะไว้นะคะ เราก็ดึงออกมา เอาไปปลูกต่อในขวด เอาขวดพลาสติกมาใส่ดินที่เตรียมไว้นะคะ แล้วก็ปลูกเลย
ถึงจะไปอีก
นิ้วโป้งกด เรียบร้อยถึงหัวไชเท้า เราเอามาไว้ในร่มนะคะ เพราะเมื่อวานไม่ได้เอาไว้ในร่มแล้วมันจะเหี่ยว นี่นะคะ ถ้าเราปลูกไม่ทันนะคะ ก็เริ่มใหญ่แล้วนะ นี่หัวของเราหัวไชเท้า นี่เราก็เอาดินใส่นะคะ แล้วก็เอาอันนี้ ให้มันเป็น รูลึกๆนะคะ แล้วเราก็เอา หัวไชเท้าใส่ลงไป นี่นะคะ แล้วก็ทำการกลบ ลึกมากนะคะ
นี่
เสร็จแล้วเราก็เอาไว้ในร่มก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าออกแดดเลยมันจะเหี่ยวแบบนี้ นี่นะ ต้องไว้ในร่มก่อน อันนี้ไว้กลางแดดนะคะ เริ่มโตแล้วนะ โอ้ยอวบมากทุกคน อันนี้ก็จะมีต้นเล็กๆนะคะ เนื่องจากเราปลูกไม่ทัน ทยอยปลูกได้เท่านี้แล้ว ต้นนี้มีดอกด้วย ดูรากนะคะ ออกดอกด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นเล็ก
เด็ดพลาดแล้ว ออกลองดูดิ
อีอ้อดิ เอาออกเลย
โอ้ยดึงไม่ออก
มันเหนียว
โอ้ยนี่มันดูรากมันเนี่ย
ต้องใช้มีดไหม อ้าว หักเหรอ
ได้แค่นี้ เอ๊ะ
ทำไมได้แค่นั้นน่ะ ว่าฝ่อเหรอ
แต่รากมันเยอะนะเนี่ย รากมันลงมา
มันกิน
เอ๊ะได้แค่นี้ว่ะ
อีมันกินได้ไหมเนี่ย
ได้ กินได้
กินได้หน่อยนึง
กินได้หน่อยหนึ่ง
โอ้ยอุตส่าห์เลี้ยง ได้แค่นี้ ได้แค่นี้
เนี่ยรากมันแบบนั้น
มีแต่ราก
มันเหมือนว่าไอ้นั่น